อัดวิดีโอจะคอยไปลง ที่สำคัญ
นี่ก็วิธีการเฮ็ดตู้ลำโพงนะครับรถตู้สมปองซาวสมปองออดิโอ <laughs> เฮ็ดเองหมดครับ สนใจสั่งทำก็มานะครับ อยู่ตะกบการช่าง <laughs> มาทันเนาะโอ้ยอย่าว่าเอาหลังนี่เฮ็ดตัวเว้ยเอาเฮ็ดเป็นแบบซื่อติ
โอ้
โอ้
โอ้สีพนะ
โอ้มาตรฐานเว้ยนี่ไอเดียของสมปองซาวเลยนะครับเนี่ยเป็นไอเดียของสมปองซาวไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน
อืม
อืมดังทุกดอกครับลำโพงคาต่อถึกอ่ะ
อืม
<laughs> ถ้าต่อถึกใช้ดังทุกดอก <laughs> ว่าผิดหวังครับคันมาติดต่อทีมงานได้เลยครับเฮ็ดเองคนเดียวเบิดครับเนี่ยไทยทำ handmade ของแท้เดี๋ยวไอ้สติกเกอร์กำลังสิมาแล้วครับสติกเกอร์ท่านใดที่สนใจสติกเกอร์ก็ตอนนี้กำลังสั่งทำอยู่ครับให้ทางกราฟิกทีมงานกราฟิกเขาเฮ็ดมาให้อยู่ครับ
มีทุกอย่างครับมีทุกอย่างอยู่นี่
<laughs> มีทุกอย่างมีทุกอย่าง
กราฟิกทั้งทุกอย่างครับ
กราฟิกทุกอย่างนะครับโอ้จั่งซี้ล่ะครับว่างเว้นจากการบ่ได้รับจ็อบพิเศษครับก็ต้องมาเฮ็ดตู้ลำโพงเองนะครับสมปองซาว
แล่นรถ แล่นรถ
ครับบ่ได้แล่นรถแล่นหยังก็รถก็จอดไว้จั่งซี้ล่ะครับ ดีครับหม้องจอดรถก็มีทั้งฮอดหม้องล้างรถนะครับเด้อสนใจนี่ตะกบการช่างต้นเดียวนี่ล่ะจักสิตายยามใดบุ <laughs> คันตายก็คือสิเปลี่ยนชื่ออยู่ดอก <laughs> เอาก็ประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวถ้า
สิบนาทีสิบนาทีสิบนาที
อืมถ้าเอาสิบนาทีพุ่นบ่โอ้ผมก็ได้สองนาทีหนึ่ง
อืม อืมสิบนาที
อ๋อให้เห็นทุกดอก
สิบนาทีแล้ว
สามนาทีก็ได้มั้งหัวหน้า
รอสิบนาที
ติสิบนาทีมันก็ต้องเห็นรายละเอียดทุกอย่างอะเด้
เอ๊ะ
อันนี้อิหยังเนี่ยกล่องทำกล่องกล่องดอกลำโพงติ
แหลมแหลม
โอ้นี่ก็เฮ็ดเองหมดแล้วครับกินข้าวกินน้ำไปผู้สร้างก็ได้
คุณมันตัวข้างในตัวสิบห้านิ้ว
เฮ้โอ้นี่ครับนี่นะครับนี่ชุดตู้ลำโพงจักนิ้วก็สิบห้านิ้วเจ้าใส่สิบห้านิ้วเลยติอ๋อสิบห้านิ้วนี่กำลังจะประกอบเนี่ยครับตู้สิบห้านิ้ว หืม ลม ลมแห้งไว้นั่นสิ บ่นั่นตัววงวงเดือนสิ โอ้ยจุดดอกอ่ะนี่ผมจะซื้อมา ป้าคือหนักจังคนน่ะ
เออค่อยก็นอน
อู้หนักอยู่วะนกสองคนไหวบ่เนี่ย ปากสิบห้าครับ เราไว้ใส่ปากสิบห้าว่าซั่นว่า ใหญ่อยู่ ยี่ห้อหยังบ่รู้กันครับกันว่าโฆษณาเข้ามาก็สิไอ้โฆษณาให้อยู่ดอกว่ายี่ห้อหยังลำโพงจังซี่ <laughs> สี่นาทีหัวหน้า
ดูสิดูสิ
สิบนาทีแล้วบ่ อืมแน่นอนเถอะวะเฮ็ดเองหมดเลย กาวอยู่บ่ดอก กาวเป็นตาอยู่บ่หัวหน้าอยู่อยู่ดอกเนาะ
ดู มันสิบ่อยู่
นี่จะแปะไว้แล้วต้องต้องปูสียัดเข้าไปอีกทีนะ
อืม ต้องปูอีกเส้นหนึ่งเนาะ ต้องแปะกระดาษเป็นรูปเป็นทรงมันก่อน
แม่นบ่
อืม
โอ้นี่เป็นสูตรเป็นสูตรโดยตรงของ ทาง ทางร้านเขาเลยครับ สมปองออดิโอ ผู้ใดผ่านไปแถวสุรอกแถวสุรินทร์ก็ติดต่อได้ครับมีเบอร์ติดต่อ ด้วยกับไอ้ สติกเกอร์แล้วครับ <laughs> ผู้ใดสนใจ
นี่ใส่สติกเกอร์นะมองใส่สติกเกอร์
อืม เดี๋ยวจะเปลี่ยนรูปร่างนิดหน่อยก็เดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ เอาตอนนี้ก็ประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่งคร่าวๆก่อน
สิบนาทีสิบนาที